จากคอมเมนต์ที่เพื่อนๆนะครับผมได้ไลฟ์สดแล้วลง stream แล้วมีคอมเมนต์มาว่า Maloch แอบ buff หรือเปล่าใน patch นี้นะครับผมก็เลยไปลองมาเลยนะครับดูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายนี่คือ patch เก่าฝั่งขวานี่คือ patch ใหม่ อ่านี่คือความเร็วตามปกตินะครับลองไปเล่นดูลองไปเล่นดูได้เฮ้ยจะพบความแปลกนะครับ ว่าแบบมันลอยขึ้น สูงเร็วขึ้นนะครับแต่ตอนลงเดี๋ยวเรามาเทียบกันให้ดูเลยชัดๆนะครับอันนี้คือความเร็วปกตินะครับไปเราไปดูความเร็วช้าๆผมจะเทียบเฟรมต่อเฟรมเลย แล้วถ้าเพื่อนๆคิดว่าอันไหนเร็วกว่ากันนะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยซ้ายหรือขวาใหม่หรือเก่า นะครับ นี่นะฮะตัวทองผมจะเลื่อนซ้ายซ้ายซ้ายทีหนึ่งให้มันตัวทองเท่ากันนะครับเพื่อนๆอาจจะคิดว่า มันไม่เท่ากันหรือเปล่า พอตัวทองปุ๊บมันเท่ากันเลยนะครับดูนะ ปุ๊บ ซ้ายเดี๋ยวผมกลับปุ๊บขวาทีอ่านี่คือเฟรมที่แบบเท่ากันเลยนะฮะไปเราไปรับชมช้าๆกันเลยผม กอให้ช้าๆเลยนะครับ จัดไป นี่ฮะแต่ผมมาดูช้าๆแล้วฝั่งซ้าย damage มันขึ้นก่อนฝั่งขวาขึ้นที่หลังนะครับอันนี้ต้องให้เพื่อนๆตัดสินใจเองแล้วว่ามันเท่ากันหรือว่าซ้ายเร็วกว่าขวาเร็วกว่า ลองพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาอีกหนึ่งอย่างนะครับเรื่องของการปาดหรือเปล่าอ่าดูตรงหลอดนะครับเท่ากันเลยเฟรมต่อเฟรมเหมือนเดิม ประมาณนี้ฮะใครชอบแบบไหนหรือว่าซ้ายเร็วขวาเร็วกว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมคราวนี้เราไปรับชมกันในเกมแบบฮาๆกันดีกว่านะครับ เพิ่งลงไปไม่นานเลยมาหลอกก็ต้องมาทำกันอีกแล้ว ก็ต้องมาทำกันอีกแล้ววันนี้เรามาชมกับฟอร์เรนโนฮีโร่สุดโหดจากเลน offlane ครับ เรียกว่าโนหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งแทบจะไม่แพ้ใครเลยครับยกเว้นตัวแก้ทางนะ เก็บเลือดครับปาดเก็บเลือดปาดครับ ยังไงสิ ยังไงสิ โอ้ โอ้ ตรงนี้เอ๋ตรงนี้ตรงนี้เวลาปาไม่โดนแบบนี้ครับ ใจไม่ถึงพอใจไม่ถึงที่จะ flicker ตอนนี้เราปาดไม่ true damage น่าจะปาดเดียวยังไม่ตายครับตอนเราไม่ ไม่กลับแบบนี้ มีคลิปช่วยตีในจังหวะสุดท้าย ไปก็ต่อที่ดาบแดงเลยครับ
Has been defeated.
แซบตูด ดูดมันก็ดูดแล้วก็ตูดแล้วก็ป้าตูด เอาละเรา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 เลเวลสี่ก่อนนะครับ ยังไงสิ สองมาแล้วเราเอาปูด้วยเอาเลือดด้วยแล้วกูช็อก แล้วเรา เอาไว้ตายครับ <laughs> มันก็ออกมาแน่อยู่แล้วนะมันปาดอย่างแรงมัน true damage นะเว้ยเพื่อนนะปาดสีขาว ไปที่ ตรงกลาง ไม่ดีกว่าไม่น่าจะมีอะไรตรงกลาง เหมือนเดิมแล้ว อันติเราจะมาแล้วเจอหน้าแล้วก็ปาดอีกที กูช็อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนนะครับเนี่ย โดนนะครับเนี่ย โดนนะ โอ้ย เราปาดก่อนที่จะโดนสตันฮะ ระวังปาดระวังปาดระวังปาด ผมว่านาคอใกล้จะเริ่มมาแล้วแต่ว่าเรามีสามว่ะอย่างมากเขาก็มาแค่หนึ่งครับแต่เตือนเพื่อนไว้ก่อนนะมาแล้วไง มาแล้วไงแต่เราไม่สนใจครับ มาเฟียไม่กลัวครับกลัวมาเยอะ คำนี้ใช้ได้ไม่เกินจริง ไปที่ตรงกลางกันดีกว่าครับมีอิกสกี้ ดูดไม่ถึง แล้วเพื่อนเราไปแล้วเราละหมัดครับ เราปาดไปหนึ่งที เฮ้ยกระโดดแบบ super jump ปาดแบบสงอแจ้แล้วไปหนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งพันเจ็ดร้อยเรียบร้อยครับ ต้นเกมมาสะใจจริงใจครับมาหรอกเอาอุ้ย โอ้โอ้ยอ้อมดีกว่าจังหวะนี้ อ้อมพิยาดา ไอ้นี่มันเอาจริงเว้ยอย่าอย่าไปหาทำมันเลือดน้อยโดนวาเลนติโน่รำนะครับ ครึ่งหลอดกับเต็มหลอด ห้าวิ มันจะไปสวนนะมาแทงลมนะถ้าแทงลมนะครับแล้วกลับมาสวนเราไม่เอาดีกว่า
Team has destroyed a tower.
แล้วเล็งไปซ้ายตูดไปพันแปดนะครับตอนนี้โดดออกไป เฮ้ย เอา เอา อากาซานเซกโม อากาซานเซกโมดอกทะลุตัวได้ยังไงเอานี่งงอากาซานเซกโม <laughs> มีกระโดดตอนที่เขาเขาเขาจะเอามาเอาเอาเราจริงนะ ของเท่ เรียบร้อยครับ บับแดง บับแดงของนาคอสครับได้ไป <laughs> ทำสิ่งที่ไม่ใช่อะไรแล้วก็ โอ้โหเป็นสองพันแล้วครับตอนนี้ ตรงนี้ ไปสุดแล้วหยุดที่ กูดูดสอง ปาดให้อีกสองโอ้แต่ไม่พอจริงๆครับจังหวะนี้ บางมากๆอันแน่
เลน Dark ของเราถูก
โอ้สาเช็ค buff ฟ้าให้แต่ว่าเพื่อนโอ้เพื่อนไม่ ไม่มาเลย เพื่อนไม่มาเลย buff ฟ้าไปตายนะแต่ป้อมแตก คุ้มไหมครับเนี่ย
An ally has been defeated.
ครับตอนนี้ไม่น่าคุ้มครับป้อมแตก ต้องกลับเลยครับตอนนี้เราได้ดาบแดงมาแล้วนะครับพลังแฝงเงินเหมือนเดิมเลย รองเท้าอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับตอนแรกผม เอาไปเป็นรองเท้าเกาะแล้วเปลี่ยนไปเป็น Flashy Boots เพื่อ อยากได้ตาดเร็วขึ้นนะครับ cooldown ไวขึ้นเออต้องพูดอย่างงี้ โอ้เฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว
You have been defeated.
ทำไมผมเล่นโอมาแล้วผมไม่ไม่ stun แบบนี้บ้างผมอยากมี stun แบบนี้บ้างทำบุญวัดไหนครับเนี่ยกูเปลี่ยนเลยรองเท้ากันเวท คือมันเกินไปอ่ะพี่ คือพี่ stun อย่างงี้พี่พี่เอาชีวิตผมไปเลยโอ้โหสามพัน โจ๊กเกอร์ต้องแปะแล้วกูออกแล้วโดน
Has been defeated.
โดนชูริเคนไฮยาไตเป็น true damage นะครับ แปะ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 
Ally has been defeated.
true damage ไฮยาเตะเล่นโจ๊กเกอร์เลยไม่ได้จำได้ว่าเหมือนจะเล่นไม่ได้ครับ วิ แล้วลงมาขวาก่อน วิไม่โดนไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนจังหวะนี้มันเป็นจังหวะของหัวใจ จังหวะหัวใจนี่พี่สุกิจได้กล่าวไว้จังหวะ love
Defeated.
โอ้มีปลาดอกเข้ามาอาด ขอบขอบโดนเป็นขอบชีสนี่มันขอบหุ่นยนต์ครับ
Your team has destroyed a tower.
แต่รู้สึกว่า
Been destroyed.
มีทั้งนาครอสใช่ไหมที่เขามาปาดแล้วเราเจ็บมากนะครับผมคิดว่า เคียวก็ไม่แย่สำหรับเกมนี้นะเคียวก็ไม่แย่ครับผมว่าน่าจะขึ้นเคียวไว้ขั้นก่อนเลย สองดาบแดงขึ้นเคียวขั้นแล้วก็อาจจะเป็นดาบแดงที่เหลือนะครับ
Enemy dominate.
เอ้ยผมขอดับขอมาแดงก่อน เพื่อนตี dark อยู่ กูเอามาแดงโทษนะเพื่อน ดีนะเพื่อนเรายังได้ไม่งั้นนะมาหรอกไม่โซนให้วะ โน่นนี่นั่นนะครับอืม นะครับผิดแต่ผิดจริงนะอันนี้ยอมรับนะผิดจริง <laughs> แต่เขามาเยอะก็น่าจะมีมวยกันนะ แต่เราไม่สนใจแล้วเราจะลุมฟอริโนตัว offlane แห่งจังลีจังไรแห่งปี ทุกปีมันต้องมีมันในแมตช์ ลงแรงมันต้องมีมัน เจอแม่งทุกวันแล้วกูเบื่อหน้ามัน อ๋อ โอ้แรงมากครับนี่เราจะแพ้ burst damage แบบนี้นะครับเคียวตอบโจทย์มากเกมนี้ เราตัดมาที่สิบห้านาทีแล้วครับตอนนี้ มีซ้ายเยอะแน่นอน เอาล่ะเป็น support อย่าง อีชานะครับ support อย่างอีชานะครับเช็คเช็คพูดไปทีเพื่อน กูก็บางบาง เออไม่ต้องรับ damage แบบนั้นแล้วช็อกโดนขอบชีพไปเลยห้าพันนะครับตอนนี้
An ally has been defeated.
ห้าพันพี่ว่ากัน สามพันเก้า แต่อ่ะขอขอขอ
You have been defeated.
ว่าจะขึ้นเคียวผมก็ยังไม่ได้ขึ้นเคียวสักทีนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะสิบห้านาทีแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ แต่เราต้องแรงไว้ก่อนเว้ยเคียวคอยไว้ที่หลัง เราตายไปครับถือว่าเราได้ทำจังหวะสวงโจ๊กเกอร์ไปแล้วครับ เป็น เป็นสี่ต่อสามนะเพื่อนสี่ต่อสาม จะเปิดก๊อตจริงหรือเปล่าแล้วกลับมากด ulti ใส่กดล้างรอเลยโอมาแล้ว stun สวน
An ally has been defeated.
เก็บไปได้ ด้วยนาคอสแล้วเข้าสวยมากครับ stun เข้าไป
Bloodbath!
เขาทำบุญวัดไหนเนี่ยโอมานี่เดี๋ยวผมจะไปขอวัดที่มานะครับ มามาช็อกให้ดู อ่านี่ patch ใหม่มันช็อกแบบนี้นะ เออผมไม่ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูช็อกเลยเราก็กระโดดช็อกใส่เขาอย่างเดียวนะครับประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะลองเอาไปเทียบดูเดี๋ยวจะลองไปเทียบดู ว่า มันเร็วกว่าหรือเปล่านะครับ จังหวะเหินนะมันเร็วขึ้นจริงเว้ย
Enemy double kill!
ไปโซนดิเพื่อนกู offlane กูมาเคลียร์ creep กูมาเคลียร์ creep ให้ให้ล่าง creep มันดัน นายต้องไปโซนเพื่อน ผ่ายแล้ว re-rank re-rank สัปดาห์แรก ปาดเหงือก โอ้โห โอ้ โอ้ไปไหว
Enemy ultimate!
ครับนี่แหละ การที่เราออกของ damage ถามว่าแรงไหมนะครับแรงแต่แรงไปด้วยความบางแบบนี้ครับเล่นยาก มันจะเล่นยากนะครับโอ้ย
Your tower has been destroyed.
มันมีแปรแปรแล้วอะ ขออย่างเดียวครับ ขอแค่กันป้อมได้แล้วเราขอดาบแดงอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ ว่าเรายังไหวอยู่หรือเปล่าเรามีการรีเคลียร์ creep นะครับตัวที่ดีที่น่าจะแบบ work จัดๆเลยนะเคลียร์ creep ขอเหลือแค่หนึ่งป้อมก็ได้แล้วไป fight กับ God Slayer fight หน้า เฮ้ การีไม่มี ulti ผ่านไปก่อนครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Ally has been defeated.
คุณลูกสองลูกสองนี่ไงเคียวช่วยชีวิต
Kill.
บอกแล้ว
Enemy bloodbath.
Key item ในเกมนี้ครับ ขอแค่เคียวขอแค่ได้ปาดอีกสักทีหนึ่ง
An enemy has been defeated.
โอ้ย หลังขาดเลยครับเจอเดอะแฟลต ละละเร็ว มารอสใจเย็น กูยังไม่ทำอะไรเลยเพื่อน ได้เลยครับเดี๋ยวผมซื้อเพิ่มให้ ถ้านายพูดอย่างนี้เดี๋ยวเราซื้อเพิ่มให้ตอนแรกว่า จะไปเปลี่ยนเป็นเกาะเกิดซะหน่อยนะครับ ไปให้สุดเราจะไปให้สุดครับเยตี้ โอ้ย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 กาลี กาลีเราก็แอบแรงเหมือนกันแล้วเพื่อนเปิดแล้วผมจะรอดอ้าว หายแล้วช็อกเบาแบบนี้ ถึงแม้มันจะเร็วขึ้นหรือเปล่า มันจะเร็วขึ้นหรือเปล่ามันก็ไม่มีประโยชน์ครับถ้าช็อก ว้าวครับอ่าแล้วมาลูกดาบแดงกูโดน ช่วยเช็คพุ่มหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อมดาบแดง สี่เล่ม ไม่ใช่ภาชนะโอ้โห เอาภาชนะก็ได้เพื่อนเอาปาดน้ำตาหน่อยไม่แรงชิบหาย เอาละเดินมาที่เดิมมันจะมีคน มึงอีกแล้วโอ้โหเพื่อน โอ้ยแล้วช็อกดาร์กไม่มีใครอยู่เลย โดนไล่ไปหมดแล้วกูจะฟิกเกอร์แล้วมา กูส่วน ดูดมาปาดคืน
Enemy. Enemy ultimate.
กาลีกาลียิงซ้ายหน่อยยิงซ้ายหน่อยเพื่อนเบสซ้ายหน่อยเบสซ้ายหน่อยโอ้โหแล้วกระสุน เฮ้ยยังดีครับจังหวะสองเมื่อกี้เขากันพอดีเอ เราไม่ได้ปาดเป็นทูนาเมจไงเราต้องดูก่อนกูก็โลกไงเกือบละ ให้ดูกันชัดๆอีกรอบ แต่มันก็ดูเร็วขึ้นจริงๆนะ เออ มันก็ดูเร็วขึ้นจริงๆ ปาด ปาดไปสี่พัน เดี๋ยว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 ก็ลำไม่เลิกเลย เอาไปห้าพันหก แม่เลือดลดตามที่เปอร์เซ็นต์ของดาบแดงที่เขาบอกนะครับยิ่งเลือดโลโลอุ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> ลบเกมแล้วกูเอ้ยใจเย็นเพื่อน กูก็จะแพ้เหมือนกันนะ เฮ้ย กูส่วน แหวเหลือทีเดียวมันเหลือทำไมทีเดียวแสดงว่าดาบแดงกูยังไม่พอใช่ไหม มึงจะเอาใช่ป่ะอาวีกูได้ถ่ายรองเท้าแล้วออกดาบแดงอีกรอบเลย เพิ่งเอ่อเพิ่งเติมเลือดเสร็จนะเพื่อน เอ่อยังไงสิแต่เหมือนว่ากาลีจะไม่รอดครับวงตรงนี้ ช็อกที่เดิมเลยฟาริโนเราเจอกันที่ อ้าว หายแล้วช็อกไม่โดนแบบนี้ครับ แม่มีการกดยอมแพ้เกิดขึ้นฮะ แล้วก็เริ่มไม่ไหวกันแล้วล่ะสิ เอาล่ะทีนี้ใครซวย เราเพิ่งไปเติมเลือดมาก็ปวดก่อนไม่เงย อ่าอย่างน้อยเคลียร์คลิปก่อนละกันแต่ว่าน่าจะตีแล้วแหละ
ระวัง
ฝั่งเราตายสามแบบนี้ เฮ้ย โอ้ยมันออกอีกแล้วไม่ ฟิวมาฟิวมา อ๋อมันมีเขียวใช่ไหมมีจริงๆด้วยนาคอสเอาละเกมนี้มีสั่นสะเทือนเนี่ยครับ ไม่นะ ไม่ฉันจะกันป้อมไม่ไหวอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ใช่แล้ว เอ๊ะ โอ้ ไม่จริงเพื่อน
ป้อมในของเรา
กูจะได้ดาบแดงอีกอันแล้วแต่ไม่ทันแล้วเกมนี้เกิดมา ความหวังอันลิบหลี่เหมือนหลอดไฟที่หมด หมด เหมือนหลอดไฟที่หมดไฟเรียบร้อยครับอดได้ดาบแดงอีกชิ้นแพ้เลยครับผม แม่ ไฟเดียวไม่ใช่ไฟเดียวแต่ว่าเกมนี้ยื้อนานอยู่ยื้อนานอยู่นะครับ ป่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะได้ไป test ว่า มันเร็วขึ้น หรือเปล่า หรือว่าความรู้สึกเราคิดไปเองนะครับผมก็ถ้าใครชอบตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขอลาตัวเอ้ยขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม น่าเป็นสองแสน แต่ไปเล่นเกือบครึ่งครึ่งชั่วโมงซีซั่นแรก